งานแกะสลักพระเชียงแสนจากไม้แก่นขามองค์ที่ผมซ่อมผมแซมห้อยแตกห้อยร้าวนะครับนี่ เห็นบ่ ซ่อมแล้วสวยงามเลยครับ ยังสิมาแต่งอยู่เด้ยังสิแกะออกมาแล้วมันก็ยังสิมีห้อยแตกห้อยร้าวอยู่นิดๆหน่อยๆเป็นธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาของไม้เด้อครับต้องมีแตกมีร้าวปกติของเพิ่นแตกน้อยแตกหลายเท่านั้นครับแต่ว่าบ่แตกต่อไปอีกแล้วคือผมคันได้พ่นได้เคลือบอิหยังไปเรียบร้อยแล้วเพิ่นสิบ่แตกบ่ร้าวต่อไปอีกแล้วครับคือ จบซ้ำนี่ อันนี้คือผมเอาขี้เลื่อยอุดไปเนี่ยแล้วผมก็สิมาซ่อมบัดนี้ นี่มีเครื่องแนวนี้ เครื่องผมนี่มีเครื่องหลายตัว หลายอย่างมันใส่แล้วแต่ไอ้ จุดประสงค์เขาใส่ตัวหน่อยตัวใหญ่สินะครับไอ้ซอกหน่อยซอกใหญ่คือซอกหน่อยๆก็ เครื่องตัวนี้มันสิคล่องตัวเด้ครับ เฮาสิเคลียร์สิแต่งไปจังซี่ ผมอุดขี้เลื่อยพร้อมละ แต่งมือแต่งแขนแต่งหม้องใดที่ เครื่องเพิ่นเก็บบ่จบนะครับเห็นบ่เพิ่นเก็บบ่จบเด้ นี่ ตามแขนตามมือสิเฮาต้องมาเคลียร์มาแต่งอีกนะครับ แต่ว่าผมก็ว่าอยู่มันมันบ่ได้จบเครื่องบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อครับ ต้องมาเก็บด้วยมือเลยหยังอีก ก็สินั่งเคลียร์นั่งแต่งไปสิแล้วครับนี่กว่าสิแล้ว ให้ครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งไว้แล้วครับนี่ คอยเฮ็ดคอยแต่งให้เพิ่นไปนำแกะไปนำ ตัวใดมันอันนี้ ตัวใดมันสอบใหญ่เฮาก็ เอาเครื่องใหญ่เข้า ตัวใดมันเข้าบ่ได้เอ้ยมันมันใหญ่มันงานเป็นไอ้พื้นที่กว้างเฮาก็ ตัวนี้ เพราะว่าเครื่องน้อยก็สำหรับพื้นที่แคบๆน้อยๆ แกะองค์เคลียร์แต่งองค์น้อยๆจังซี่นะครับเป็นเครื่องน้อย แต่งองค์น้อยเนี่ย แต่งศอกหลีกศอกหูศอกตาพวกนี้จังซี่นะครับนี่ล่ะคือขั้นตอนแต่ละขั้นตอน งานแกะสลักผ้าครับเอามาให้เบิ่งกันเพราะว่า คือผมบอกนะเนาะครับเนาะผมก็สิบอกตลอดว่าผู้ลางคนเพิ่นบ่เข้าใจผมว่าเป็นหยังคือโดนคือซ่า เป็นหยังคือบ่แล้วเป็นจักเทื่อเพิ่นว่านะครับก็สิได้เข้าใจผมว่ามันเฮ็ดยากครับ นี่ผมมาเคลียร์มาแต่งจังซี่แล้วนี่ นี่ติล่ะเขาไปนำสอกนำหยังสิ งามครับแต่งไปแล้ว มันปฏิเสธบ่ได้ดอกครับว่ามันสิบ่แตกบ่เหลาใหม่นั่น แตกแล้วแต่เราก็ซ่อมให้มันสวยงามได้ สวยงามครับ แต่งแล้วนี่ไปนี่ ตำหนินี่แทบสิมองบ่เห็นเลยล่ะครับงาม เคลียร์แต่งไปสิแล้วครับ เคลียร์ไปนำอุดไปนำติล่ะครับ ตอนนี้ก็บ่ได้ได้เปิดเครื่องไว้ครับไม้เบิดบ่ทันได้เอาไม้เข้าเครื่องอยู่ พักถ่ายคลิปซะก่อนเพราะว่ามันคันเอาเข้าไปมันก็เสียงดังแฮงเนี่ย เลยถ่ายคลิปก่อนจะเข้า ถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวไปไม้เข้าเครื่อง นี่แหละครับ มันมีหลายดอกหลายอันหลายอย่างเด้ มันบ่มีแต่ดอกเดียวจังซี่เด้ครับไอ้การที่เฮาเคลียร์เฮาแต่งนี่ หลายดอกเลือกเลือกตามใส่เลยว่าเฮาสิเข้าซอกใดซอกใดจังซี่นะครับ นี่ ตัวนี้ใส่ไอ้เครื่องนี้ ตัวน้อยมันก็จะมีดอกของเพิ่นอยู่ต่างหาก ใส่บุระกองดอกก็ได้เสียแล้ว มันก็สิมีไอ้ นั่นๆไป ตาม หมอจังไดเอิ้นบ่ถูก ตามพื้นที่การทำงานเนาะครับเนาะ เคลียร์แต่งไว้จังซี่ล่ะครับนี่เรื่อยๆ